ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในบัดนี้คงเป็นปัญหาที่ พระรุมศักดิ์ประภากโรจังหวัดตรังถามมา ท่านถามมาสองคำถามว่า ลักษณะสภาพปัจจุบันทำไมผู้บริหารของฝ่ายอาณาจักรปัจจุบัน จึงออกมาให้ข่าวที่ไม่ดีนักเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์ จึงบัตรประชาชนของพระเรื่องต่างๆอีกมากมาย แต่ผมขอความเห็นจากพระเดชพระคุณด้วยครับ เรื่องเหล่านี้คงจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ จะเห็นว่า คนที่มารับผิดชอบในกระทรวงศึกษาธิการก็ดีหรือกระทรวงมหาดไทยก็ดี บางคนจะมีความระมัดระวังมากเวลาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนา บางคนที่ค่อนข้างสัมภาษณ์ก้าวร้าวมันก็มีอยู่ไม่กี่คน ดูแล้วก็พยายามที่จะทำตนเป็นฮีโร่ แสดงอำนาจนะฮะคนไม่คุ้นเคยกับการใช้อำนาจ แล้วพอได้ฐานะตำแหน่งสูงขึ้น ก็คล้ายๆกับตัวเองเป็นผู้ มีอำนาจจะพูดจะจาจะสั่งการอะไรต่ออะไรก็ได้ คือจากการสังเกตว่า กรอบขอบข่ายของอำนาจหน้าที่เนี่ย บางทีพูดจาเกินกรอบขอบข่ายตรงนั้นไป เพราะในหลักของความเป็นจริงแล้วศาสนากับอาณาจักรเนี่ย มันอยู่ในรูปของการอุปถัมภ์สนับสนุนมันไม่ได้อยู่ในถึงกับรูปบริหารจัดการให้เป็นไปตามความประสงค์ ของกระทรวงศึกษาธิการ คือกระทรวงศึกษาธิการนั้นมีหน้าที่ในการจัดการศึกษา การศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ทีนี้สามประการคือการศึกษาการศิลปะและวัฒนธรรมเนี่ย มันจะมีการบริหารการจัดการการสืบสานไปตามลำดับ แล้วก็มีพระราชบัญญัติแยกออกไปอีกต่างหาก ทีนี้ในการศาสนานั้นตั้งแต่โบราณมามันมีลักษณะของการอุปถัมภ์สนับสนุน เพราะกรอบงานจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่4อย่างนั่นเองคือส่งเสริมสนับสนุน ประสานและสนอง คืองานส่วนใหญ่จะเป็นงานของการสนอง ทางราชการก็กำหนดให้มีกรมการศาสนามีลักษณะคล้ายๆกับเลขา แต่เราเรียกว่าเลขาธิการ ด้านบางอย่างเขาคล้ายๆสั่งการแต่ก็จะต้องเป็นการสั่งแบบสนองงานหมายความมารับ คำสั่งมาจากมส.อีกตอนหนึ่ง แล้วก็มีหน้าที่ในการแจ้งมส.มติมส.หรือว่านัดหมาย ไปตามมติของมหาเถรสมาคมเท่านั้นเองไม่ใช่ถึงกับไป บริหารการจัดการ ที่เกี่ยวกับกิจกรรมของคณะสงฆ์ แต่ว่าคนที่พูดนั้นที่จริงก็ เขาก็ออกจากตำแหน่งไปแล้วนะฮะก็เลือกผู้แทนก็ไม่เจอไม่ได้ด้วย เพราะเป็นเรื่องของศาสนานี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลก คือมันเป็นองค์รวมของสถาบันสงฆ์ และในความเป็นสถาบันสงฆ์เนี่ย มันเหมือนกับใต้ทะเลนะมันมีปลาสารพัด ก็ปลาเล็กปลาน้อยกุ้งฝอยอะไรต่ออะไรก็มีนะแต่ว่าที่จริงมันมีปลา มีมังกรมีอะไรต่ออะไรอีกมากมายก่ายกอง ในศาสนาเองเนี่ยก็มีพระในระดับต่างๆเวลาพูดจาขาดความเคารพที่เป็นองค์กร ก็มักจะมีการเป็นไป แม้ในวงการตำรวจเองนะฮะเขาจะหลีกเลี่ยงในการจับกุมพระ เพราะบางทีนั้นถ้าไม่มั่นใจจริงๆนะเขาไม่กล้าจับหรอก นอกจากพวกที่ปลอมกันมาจริงๆมี หลักฐานผูกมัดจริงๆว่าท่านผิดกฎหมายของบ้านเมืองไม่ใช่ผิดพระธรรมวินัยนะต้องผิดกฎหมายของบ้านเมืองด้วย เพราะแนว ที่นำมาประรบนั้น อาตมาเองก็เคยประรบก็ที่จริงก็กับท่านมนตรีคนที่ เขาถามนะเราก็ไม่ออกชื่อเขาหรอก แต่เคยให้สติเขาบอกว่าวิธีการของคุณนั้นเหมือนกับคุณจะเก็บลูกฝรั่งสักลูกหนึ่ง ที่จริงควรจะสอยเอาหรือควรจะเก็บเอาแต่คุณใช้วิธีเขย่าทั้งต้นแล้วลูกอื่นมันหล่นร่วงลงมาเยอะแล้วก็ใบก็ร่วงดอกก็ร่วงมันมีปัญหา เราขอให้มีความรับผิดชอบ แล้วต้องมีความชัดเจน ไม่ใช่พูดออกไปก่อนแล้วก็สอบสวนทีหลังหรือสืบสวนกันทีหลัง ตอนเขารับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยเขาพูดถึงพระเป็นอะไรล่ะมีเมียตั้งเท่าไหร่ล่ะ10เท่าไหร่รูป บอกว่ามีหลักฐานหรือเปล่าที่พูดน่ะ แกบอกมีคนแจ้งมาบอกว่ามือขนาดรัฐมนตรีไม่ได้หรอก ไปพูดขนาดเอาเศษกระดาษมาเป็นหลักฐานแล้วก็พูด เป็นการทำลายสถาบันเนี่ยไม่ได้ เพราะเรื่องตรงนี้ที่จริงเนี่ย คือถ้าคณะสงฆ์ท่านแข็งขึ้น แล้วก็แสดงอำนาจ ให้เห็นชัดเจนแล้วก็ให้เคารพในกติกาของกันและกันเนี่ย คือมันถึงคราวที่จะต้องรุกขนาดที่เรียกว่า เวลามีการฟอร์มรัฐบาลเนี่ย เราต้องขอมีส่วนรับรู้ว่าใครมาดูแลกรมการศาสนา และเวลาจะตั้งอธิบดีกรมการศาสนานั้นคณะสงฆ์เองก็ควรจะมีการรับรู้ว่าตั้งใครมา เพราะคนที่มาสนองงานคณะสงฆ์นั้นควรจะรู้เรื่องของศาสนา ทั้งตัวรัฐมนตรีแล้วก็ทั้งตัว อธิบดี ต้องมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนามา ไม่ใช่ว่าส่งใครมาก็ได้แล้วก็พูดมันๆไปเรื่อยๆที่จริงตัวอธิบดี จากการสังเกตนะคือไม่ค่อยมีปัญหานอกจากว่า บางทีท่านก็ทำได้เท่านั้นเอง แต่ส่วนมากแล้วจะมาจากนักการเมือง นะค่อนข้างชงชางพูดจาใหญ่โตกันเหลือเกิน แต่ว่าคณะสงฆ์เราก็เรียบนะคือไม่ได้แสดงบทบาทตรงนี้ เราเคยตั้งข้อสังเกตเคยมีการประชุมสัมมนาก็มีการเสนอประเด็นนี้ออกไปว่าคณะสงฆ์ควรจะมีส่วนรับรู้นะฮะ เพราะจะส่งใครมาให้ประสานงานกับทางคณะสงฆ์ แล้วคนนั้นจะต้องมีพื้นฐานความรอบรู้ความเข้าใจในศาสนาแล้วก็เป็นพุทธศาสนิกชนคุณภาพนะ คืออย่างน้อยที่สุดมันก็ควรจะมีศีลห้ามีสมบัติของอุบาสก เพราะว่า งานในกรมการศาสนาจริงๆเนี่ยเป็นงานของ พระพุทธศาสนาแล้วก็สถาบันสงฆ์นะพระพุทธศาสนาที่เป็น ก็เรียกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะถึง 90 กว่าด้วยซ้ำไปงบประมาณแผ่นดินต่างๆที่ใช้ไป พวกเกี่ยวกับศาสนาการนะฮะ ศาสนาต้องจ่ายเงินตัวเอง แล้วก็เป็นค่าจ้างของคนเหล่านี้เดือนนึงก็ไม่ใช่ปีนึงก็หลาย หลายล้านนะฮะเป็นเงินของศาสนสมบัติกลาง และยังมีอะไรขอพิเศษพิเศษนะฮะของงบประมาณรัฐบาลไม่ได้เนี่ยมาถึงศาสนสมบัติกลางก็จะได้ เพราะงั้น ปัญหาตรงนี้พระมีความรู้สึก แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องแตะต้องไม่ได้ เพียงแต่ว่าทำยังไงล่ะให้มันชัดเจนแล้วก็มีความจำเป็นมากไหมที่จะต้องเอาไปพูดทุกเรื่องเนี่ย เพราะปัญหาในองค์กรปัญหาสถาบันนะ ปัญหาความมั่นคงปัญหาความลับราชการต่างๆเนี่ย เรื่องบางเรื่องเนี่ยต้องปิด แต่ไม่ใช่สะสมปัญหาคือต้องแก้กันเป็นการภายในนะ ไม่ต้องไปอ้างไอ้เรื่องบุคคลสาธารณะอะไรแต่ที่จริงมันเป็นธุรกิจแสวงหาประโยชน์ของพวกสื่อสารมวลชนแต่นั้นเอง ไม่มีความจำเป็นอะไรอ่ะ ที่คนอื่นจะต้องไปรับรู้เนี่ย บางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาจะแก้ไขแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายอาญาของแผ่นดินนั่นเอง เพราะในคำต่างๆเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองเนี่ยเป็นคำของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆที่จะต้องการจะขาย ข่าวคราวซึ่งสังคมก็สนใจก็ต้องการ ผลประโยชน์จริงๆก็คือพวกที่ขายข่าวเท่านั้นเอง แต่ว่ากระทบกระเทือนเกิดเป็นวิกฤตศรัทธาขึ้นภายในสังคมเนี่ย บางครั้งบางคราวมันแก้ไขยากมาก คือทำงานกันเป็นปีๆเนี่ยหนังสือพิมพ์พาดหัวโครมเดียวก็เสร็จแล้ว เรื่องนี้เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะการประสานงานการทำความเข้าใจกันเนี่ย ควรจะต้องมีมากกว่าที่ทำอยู่ในขณะนี้ แต่แน่นอนว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ปิดล้อมกันมาโดยลำดับ แล้วเป็นการรุกทางการเมืองรุกทางสิทธิมนุษยชนจนไม่มีทิศทางอะไรเลยนะบางทีนี่มันไม่มีทิศทางอะไรเลย ก็แล้วแต่ว่าคนเหล่านั้นก็ชี้ต้นตายปลายเป็นกันไปก็ใช้อารมณ์ใช้กระแสสิทธิมนุษยชนบ้าง ใช้เป็นอะไรล่ะบุคคลสาธารณะบ้างใช้สิทธิของสื่อสารมวลชนบ้างใช้สิทธิของความเป็น อะไรล่ะประชาชนมีการตรวจสอบแล้วมันก็ยุ่งๆนะ จริงๆเรื่องเหล่านี้มีเหตุการณ์ต่างๆที่แนวยุ่งๆอยู่เยอะเลย เราอยู่ท่ามกลางสังคมอย่างนี้ ไม่คาดหวังอะไรให้มันได้ 100% ไม่ได้แล้ว ปัญหาต่างๆมันก็คิดก็แก้ไขก็ดำเนินการไปตามลำดับ ตามกำลังความสามารถจะกระทำได้เพราะงั้น ในกรณีของบุคคล ก็อย่างที่บอกมาแล้วว่า มันเป็นบุคคลประเภทไหน เราจะเห็นว่าที่จริงมันน่ากลัวเนี่ยคือสื่อสารมวลชนแบบนี้น่ากลัวที่สุด เพราะมันเกือบจะเป็นอภิสิทธิชนในบ้านในเมืองไปแล้ว นึกจะพาดหัวลงข่าวความเสียหายของใครยังไงก็ได้ บางครั้งบางเครื่องบางครั้งบางคราวกระทบต่อองค์กรกระทบต่อสถาบันกระทบต่อความมั่นคง เป็นลักษณะอะไรล่ะโบราณก็เรียกว่าชี้โพรงให้กระรอก ที่น่าห่วงเนี่ย เป็นสิ่งที่คนรุ่นปู่ย่าตายายก็สั่งเสียกันมาอบรมกันมาเนี่ย แล้วก็ห้ามปรามสั่งสอนกันเหลือเกิน ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า อย่าสาวไส้กากิน อย่างมิดๆก็จงปิดไว้ก่อนเถิดอย่าเพิ่งเปิดให้เขาเห็นว่าเป็นแผล ปัญหาบางอย่างเป็นปัญหาที่ว่าปิดประตูแก้ไขกัน มันไม่ใช่เรื่องเอามาโพลธนาด่าว่าให้เป็นข่าวอะไรขึ้นมา มันเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์นะ คือพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับลิงอาจจะเห็นว่าลิงเนี่ยเวลาพักพวกมันมีแผลเนี่ยมันไปถ่างแผลดูเลย นะ บางทีอาจจะดมบางทีอาจจะเลียมบางทีอาจจะกัดแผลด้วยซ้ำไป เลยแผลมันก็ไม่หาย แต่คนเราไม่ใช่ลิงนะ มันต้องจะมีจิตสำนึกที่ดีพิเศษขึ้นไปกว่านั้นมีความรับผิดชอบ ต่อองค์กรต่อสถาบัน ต่อความเป็นการส่วนตัว เรื่องบางเรื่องที่ไม่กระทบกระเทือนอะไรต่อสังคมนะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ้างไอ้เงื่อนไขต่างๆขึ้นมาไปเล่นข่าวในเรื่องเหล่านี้ บางทีเป็นเรื่องอะไรที่จริงมันธรรมชาติ มาของสัตว์โลก แล้วก็คนที่จิตผิดปกติเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเมื่อคนผิดปกติ สำนวนบาลีพระอรหันต์ท่านใช้ว่า สมณะปาโปกิหิปาโปปาโปเยวะ ท่านบอกว่าสมณะเลวเป็นคฤหัสถ์ก็เลวมันก็เลวด้วยกันนั่นแหละ อันนี้คือหลักความจริงว่ามันอยู่ที่การกระทำแต่นี่คนบางคนมันเป็นโรค เป็นจิตวิถานเป็นอาการบ้าทางประสาทสัมผัสต่างๆนะคนเหล่านั้นจะอยู่ข้างนอกแกก็สร้างปัญหาก็มาบวชก็สร้างปัญหา แล้วเรื่องอะไรเราจะลงข่าวบางอย่าง ซึ่งไม่ควรจะลงเป็นอย่างยิ่งนะฮะเป็นคนที่ผิดปกติ เป็นอาการวิปริตทางเพศทางจิตทางอะไรต่ออะไรพฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นประจานชาติบ้านเมืองด้วยเผ่าพันธุ์ของเราด้วย พอเอาไปเป็นข่าวต่างประเทศแล้วเนี่ย มันก็กระทบกระเทือนกันหมดแต่ถ้าถามว่าในส่วนต่างๆของโลกมีไหมอาการพวกกามวิถานทั้งหลายเนี่ยมันมีตั้งแต่โลกมีมนุษย์มาแล้วล่ะ ไปศึกษาดูด้วยตำรับตำราอะไรก็ตามแต่จะมีข่าวคราวในลักษณะนี้อยู่ตลอด นี่คือการจำแนกแยกแยะความควรไม่ควรจิตสำนึกของบุคคลเหล่านั้นเนี่ย เป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะ เผยแพร่ออกไป ปัญหาว่าเราเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยสังคมจะได้ประโยชน์อะไรด้วยนะไม่ได้คิดแต่ว่าเราได้ประโยชน์เพียงอย่างเดียวหรือต้องการความสะใจความมันแต่เพียงอย่างเดียว เพราะแนวที่ ท่านรวมศักดิ์ท่านถามมาเนี่ย ที่จริงปัญหาค่อนข้างผ่านไปแล้วแต่วันนี้ก็ยังพูดกันอยู่นะแนวเราเนี่ยยังพูดกันอยู่ เพราะฉะนั้นจึงน่าพิจารณาทบทวนเช่นเดียวกัน ต้องฟังแต่ไร และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี